สวัสดีจ้าหญิงเพชร สวัสดี
ข้าพานางทิพย์หาพวกเจ้าแล้วท่านน้อง
ท่านพี่มิหวีผมอีกแล้วหรือ
ข้าอยู่ในบ้านเมืองข้าต้องลุยป่าลุยเขา ข้าจะมาผมตรงแบบพวกเจ้าได้อย่างไร
แม่น้องบอกแล้วให้ทำผมดีๆ เห็นหรือไม่มีที่มาหาน้องนานผมเป็นเยี่ยงเดิมอีกแล้ว
คนนี้นะครับท่านชาย
เจ้ามันเถอะท่านน้อง เจ้าไม่ต้องห่วงหรอก
คนนี้
เดี๋ยวเราค่อยทำให้ท่านพี่ใหม่แล้วกัน ตัดเลยหรือไม่
เอา
ข้าไม่ตัด
ประมาณนี้นะท่านชาย
ไปไปเราจะพาไปดูที่ใหม่
ที่ใหม่กันเลย
ใช่
คือที่อะไรกัน
ห้องของน้อง
นี้
แล้ววันเสาร์ที่จะถึง เราจะพาน้องทิพย์ไปหา พ่อของน้องทิพย์ เขาคิดถึงน้องทิพย์มากๆเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะ พี่ชายและที่เข้าสิง พ่อของน้องทิพย์และได้ออกไปแล้ว จริงเหรอจ๊ะ ใช่ สวัสดีเราหญิงเพชรเอง และวันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่ไหนทุกคนน่าจะรู้ นั่นคือห้องเราเอง วันนี้ใช่หรือไม่ ทุกคนถามหาท่านพี่และน้องทิพย์ วันนี้เราเลยชวนเขาทั้งสองมาที่บ้านเรา แต่เราก็ มีได้บอกนะว่าเรามีห้องนั่งสมาธิเยี่ยงนี้แล้ว ท่านพี่ และน้องทิพย์ยังไม่เคยเห็นที่นี่เลย ใช่ใช่ใช่ท่านพี่ยังไม่เคยเข้ามาแต่ท่านพี่เห็นแล้วว่าเป็น ห้องอีกห้องหนึ่ง มาสิมาสิ และมีผู้อีกคู่หนึ่งอยากจะออกกล้องด้วย
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงอนันตยาบางค่ะ
ใช่ และอยากออกกล้องกับเรา อยากออกกล้องกับเรามิใช่เพราะเหตุใดนะ และเพราะมี ส้มตำ <laughs> เราทำส้มตำและ มาม่าไว้ให้ท่านพี่และน้องทิพย์ด้วยน้องดอกไม้อยากกินใช่หรือไม่
มา อยากกินค่ะ
และอยากกินสิ่งใด
อยากกินส้มตำ
<laughs> น้องดอกไม้ชอบมากๆเลยหากเป็นส้มตำเดี๋ยวเราจะ ไปเดินไปรับท่านพี่แล้วกับน้องทิพย์แล้วกัน น้องดอกไม้เฝ้า
ค่ะ
และของกินเราไว้นะ เดี๋ยวจะมีแมวและเข้ามากินก่อนเรา
ได้ค่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปรอท่านพี่กัน และนี่เราได้ต้มมาม่าและทำส้มตำไว้ให้ท่านพี่เราอ้อน้องดอกไม้
ค่ะ
หนูต้องไปหาแก้วมาอีกหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
เผื่อเผ็ดหนูจะได้กิน
ได้ค่ะจะหนูแต่อาจารย์นะคะ
ตรงนั้นเป็นผ้าห่มของเราเอง ไปเดี๋ยวเราไปดูเสียหน่อย ว่าท่านพี่มาหรือยัง น้องหลงท่านพี่มาหรือยัง
ยังครับ
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวผมถือกล้องให้ไหมครับ
ได้ อ๋อน่าจะมาแล้ว
ท่านน้อง
อ๋อได้ยินแต่ไกลนะพี่
ข้ามาแล้ว
คืนนี้กล้องท่านหญิงเพชรดูมัน
สวัสดี
มัวจังเลยฮะ
สวัสดีใจหญิงเพชรสวัสดี
ข้าพานางทิพย์หาของเจ้าแล้วท่านน้อง
ท่านพี่มิหนีผมอีกแล้วหรือ
ข้าอยู่ในบ้านเมืองข้าลงเลยป่าเลยเขา ข้าจะมาผมตรงแบบของเจ้าได้อย่างไร
และน้องบอกแล้วให้ทำผมดีๆเห็นหรือไม่มีที่มาหาน้องนานผมเป็นเยี่ยงเดิมอีกแล้ว
คนนี้นะครับท่านชาย
ช่างมันเถอะท่านน้อง เจ้าไม่ต้องห่วงหรอก
คนนี้
เดี๋ยวเราค่อยทำให้ท่านพี่ใหม่แล้วกัน ตัดเลยหรือไม่
เอา
ข้าไม่ตัด
ประมาณนี้นะท่านชาย
ไปเราจะพาไปดูที่ใหม่
ที่ใหม่กันหรือ
ใช่
คือที่อะไรกัน
ห้องของน้องน้องทิพย์น่าจะยังไม่เคยมา
นายกันท่านน้อง
ไปเดี๋ยวนะ และน้องหมาออกมาอีกแล้วเดี๋ยวเรานำเข้าห้องเข้าบ้านก่อน
ตัวนี้ชื่อยังไงหรือท่านน้อง
เขาชื่อโมจิ
ท่านโมจิ
โมจิกันหรือ
ใช่
เราขอบคุณนะคะ
ชื่อท่านรักเชียว
ไม่ใช่เราไม่ได้อยู่ห้องเราไม่ได้อยู่ที่นี่
ไม่อยู่ที่นี่หรอกหรือ
ใช่ใช่อยู่ที่นี่ นี่ แล้วเข้ามาสิ
ท่านน้อง มันมีใครกำลังแอบมอง
มีผู้คนอยู่
ใครกันหรือ
เข้าไปดูเถิดเขาไม่ทำอันตรายดอก
ที่นี่ สวยงามมากเลยจ้ะ
นี่ข้าของท่านน้อง ฟังดี
และที่นี่คือห้องสมาธิของเราเอง เชิญเข้าเถิด
เฮ้ย เอา
น้องดอกไม้
เจ้าหนีไปได้ยังไง
เอาน้องดอกไม้
แกล้งข้าอย่างนี้
วันนี้น้องรู้ว่าท่านพี่และน้องทิพย์จะมาน้องเลยทำต้มตำและมาม่าของโปรดไว้ให้
ขอบใจมากนะจ๊ะ
งั้นเรามานั่งดีๆนะคะ
น้องดอกไม้นั่งดีๆค่ะท่านพี่เดินชมก่อนได้
สวยมากเลย
และสิ่งนี้เหมือนหินที่ถ้ำ ในป่าหรือไม่
เหมือนมากเลยจ้ะ
แต่มิใช่นะเขาทำเราก็ไม่รู้เขาทำด้วยสิ่งใดแต่เราว่าสวย
เหมือนจริง
เขาทำด้วยอันนั้นครับ
มันคือยังไงกันท่านน้อง
เขาเรียกว่า
ทรายหยาบอะ
ใช่ใช่หยาบใช่ใช่หยาบแต่หากเป็นเหมือนในถ้ำเราจะเป็นลายสีเขียวใช่หรือไม่ลายเขียวลายแดงแต่ที่นี่จะเหมือนถ้ำหินที่เราไปนั่งสมาธิกันบ่อยๆ นั่งเถิดนั่งเถิด และนั่งเถิดน้องดอกไม้มาหาดาวเร็ว ท่านพี่มานั่งเถิดเจ้าค่ะ และมากันเหนื่อยๆกินน้ำกินก่อน
ข้าชอบที่นี่ท่านน้อง
หากท่านพี่มีโอกาสมาเที่ยวหาน้องบ่อยๆนะเจ้าค่ะ
งั้นข้าจะมาบอย
เฮ้ยน้ำแดง
ใช่เราชงน้ำแดงไว้ให้ท่านพี่และน้องทิพย์
น้ำแดงงั้นหรือ
ใช่เจ้าค่ะนี่เจ้าค่ะท่านพี่
คนนี้
น้องใส่น้ำแข็งด้วยนะเจ้าคะ
ทำไมสีนี้มันเหมือนน้ำมันของพวกเราจริงท่านน้อง
มันเป็นน้ำแดงค่ะ
อร่อยท่านพี่ กินได้กินได้อ่ะน้องทิพย์
กินได้มันไม่ใช่เลือด
ขอบใจมากจ้ะ
งั้นน้องดอกไม้กินกับเรา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมกระโดดแก้วเลยนะ
รสชาติหวานจ้ะอร่อย
ใช่ใช่
น่าจะเป็นน้ำแดง
อร่อยจริง
เป็นเยี่ยงไรกันบ้างน้องทิพย์หายไปเลย
ขออนุญาตไปถ่ายให้พี่ FC ด่วน
ได้
ท่านที่ท่านหญิงเพชรตำส้มตำนะครับ
ใช่เราตำส้มตำนี่เราตำเองเลยนะ
แล้วก็มีแบบมาม่าด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราขออภัย อึ๊บ อุ้ย น่าจะตก
มาตั้งกล้อง
นี่หรือที่น้องทำเป็นให้พวกข้า
ใช่ ท่านพี่บอกน้องหลายคราวว่าอยากกินมาม่าใช่หรือไม่น้องเลยต้มไว้ให้ท่านพี่ขออภัย เราไม่รู้ว่าน้องดอกไม้จะมากินด้วยเลยไม่ได้ต้มเผื่อ
ไม่เป็นไร
จะต้องแบ่ง
ไม่เป็นไรท่านน้อง
ค่ะ
เราเยี่ยงนี้
แบ่งน้องเขาไปเถิด
ขออภัยนะเดี๋ยวเราขอตักเสียหน่อยอุ๊ พอหรือไม่น้องดอกไม้พอหรือไม่
นี่จะกินผู้ใดหรือท่านน้อง
และเป็น จะเรียกว่าเยี่ยงไรดีงั้นเรียกเป็นแลลูกสาวแล้วกันลูกสาวของแฟรงค์แฟรงค์แลรับเลี้ยงไว้ <laughs> อุ๊ยเราตักไม่สะดวกเลยเรื่องนี้แล้วกัน นี่ มาเดี๋ยวเราจะแบ่งกัน อ่ะท่านพี่ สิ่งนี้ของน้องทิพย์หรืออยากจะกินส้มตำ ไม่ได้กินของเราฝีมือเรามานานแล้วใช่หรือไม่
ใช่จ้ะ
น้องดอกไม้มานั่งนี่ก็ได้นะจ๊ะจะได้กินได้มา
ข้าก็อยากกินได้ท่านน้อง
อ่า งั้นเดี๋ยวเราแลกินไปพูดคุยไปแล้วกันน้องหลงมานั่งกินด้วยกันสิมา แลตั้งกล้องตรงนั้นแหละน้องหลงมา แลทาสิ่งใดบนหน้าหรือ
มันเป็นครีมค่ะ
อ๋อแลเป็นจุดๆเยี่ยงไหนมาเถิดมาเถิด
ข้าเพิ่งสังเกตมันของเจ้าไปเยี่ยงนั้น
อ๋อ
เผา
เลอะซะจริงๆ
พอเดียวไปเสริมหล่อ
เติมหล่อหรือเติมทุเรียนกันแน่
กินเลยกินเลยแลกินเลย
อ๋อได้ได้ไป
น้องหลงกินได้เลย
น้องไม้กินอะไรคะ
นี่ไงน้องหลง
น้องไม้กินอะไรคะ
เดี๋ยวเรากินมาม่าก่อนทิพย์เรามีเรื่องจักบอก
รสชาตินี้ข้าไปกินนาน
เป็นอย่างไรอร่อยเหมือนเดิมหรือไม่
อร่อยมากท่านน้อง
มีอะไรหรือจ๊ะ
ข้าชอบยิ่งนักวันนี้
แล้ววันเสาร์ที่จะถึงเราจะพาน้องทิพย์ไปหา พ่อของน้องทิพย์ เขาคิดถึงน้องทิพย์มากๆเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะ พี่ชายและที่เข้าสิง พ่อของน้องทิพย์แล้วได้ออกไปแล้ว
จริงเหรอจ๊ะ
ใช่ แต่น้องทิพย์จักยังไปอยู่ที่นั่นมิได้นะ เขาอาจจะกลับมาอีกครา
ให้เดี๋ยวข้าพาเจ้าไปเยี่ยมชมเอง
ข้าก็คิดถึงพ่อข้า
ไปเยี่ยมท่านพ่อของเจ้า
แล้วพ่อข้าสบายดีหรือไม่
เขาสบายดีไม่ต้องห่วงเราและไปเยี่ยมเขาอยู่ตลอด
ข้าก็ไปเราเจ้าเชน เห็นเขาสบายดีถ่ายรูปถ่ายยาก
เป็นสิ่งใดหรือ น้องหลงไปพาเขามาก็ได้
ชื่อไม่ดู
โมจิใช่หรือไม่ เขาไม่รู้เป็นสิ่งใดและชอบอยู่กับเรามากๆเลย อร่อยหรือไม่
อาจารย์
มาเลยเจ้าโมจิ
เขาชอบอยู่กับน้องเจ้าค่ะ อืม แล้วอยู่ในป่า ปรับตัวได้แล้วใช่หรือไม่
ใช่จ้ะ
ใช่แบบน้ำใช่ไหม
น้ำที่อ๋อ อ๋อ ไปเอาแก้วมาด้วย
ส้มตำมันร้อนแรง
เราใส่น้ำแข็งด้วย น้องดอกไม้มานั่งข้างๆเราดีกว่า เราแบ่งกับน้องดอกไม้ ที่นี่น้องใช้เป็นที่นั่งสมาธิของน้องเองเจ้าค่ะท่านพี่
ว่างๆข้าจะมาเยี่ยมน้อง
ได้เลยเจ้าค่ะท่านพี่ งั้นเยี่ยงไรคืนนี้ทั้งสองพักที่นี่เถิด มืดแล้วและเดินทางกลับน่าจะลำบาก ได้หรือไม่ท่านพี่ ท่านพี่มีธุระหรือสิ่งใดไม่
ข้าไม่มี เพราะว่าคืนนี้ข้าก็มาพักที่นี่นะน้อง เดี๋ยวค่อยรุ่งข้าพาน้องทิพย์กลับไป
ดีเลยเจ้าค่ะ อิ่มหรือไม่ อิ่ม <laughs> เดี๋ยวกินส้มตำต่อเถอะ อร่อยมาก
ข้าไม่ได้กินส้มตำมานาน อร่อยจริงนะ
ๆอยากกินเยอะๆเลย เผ็ดหรือ
ไม่ใช่
แฟรงค์ ท่านพี่เราพาน้องทิพย์มาเที่ยว
อ๋อครับ อืม ครับผม
อ๋อเรียกน้องหลงใช่หรือไม่
ใช่ครับ
น้องหลงหาแฟรงค์ก่อนก็ได้
อะไรนะครับ
เข้ามาสิเข้ามาสิ
อ๋อไม่เป็นไรผมไม่รบกวนครับ
อ๋อ
เจ้าเข้ามาแล้วสิ
พี่แฟงให้มาดูเหรอพี่
ไม่เป็นไรพี่แค่ไอ้นี้เฉยๆไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคพี่
อ๋อพาหลานมาด้วยหรือ
ใช่ครับ
อ๋อ
พอดีดูหลาน เขายังไม่ว่า
พี่ฝากไว้หรืออ๋อ
ใช่ครับต้องดูหลานผมแป๊บนึงไป
เดี๋ยวเราขอไปหยิบน้ำให้ท่านพี่เราสักประเดี๋ยวนะน้ำน่าจะหมดแล้ว กินกันเลยกินอะไรกินกันเยอะๆเลยนะ
คือตอนนี้ไฟลุกแล้ว คือตอนนี้เผ็ดมาก เป็นไงน้องดอกไม้
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยเหรอคะ
ไม่เผ็ดเพราะกินแต่มาม่า
พี่แฟนไม่ทำส้มตำให้เลยเหรอ
ให้ข้าหาหรือ
ครับ
งั้นก็เอาสิ
อืม
และเรามาแล้ว หลานแฟรงค์ อีกคู่หนึ่ง ก็ติดเรา แต่เขา ไม่ยอมมาออกกล้องด้วยสักครา
ขึ้น
ใช่ใช่ น้องดอกไม้หิวหรือ
เอานะ
แล้วกินอ๋อน้ำด้วยเดี๋ยวเราเทให้เราไปเติมมาแล้ว
ไฟลุกแล้ว
และกินกันเยอะๆอย่างนี้เราว่าอร่อยนะ
อืม
เผ็ดมาก
เป็นอย่างไรท่านพี่
คือ
ก็อร่อยดี
อร่อยมากครับ ก็
เป็นอย่างไร
เผ็ดมาก
เผ็ดกันหรือไม่
น้องข้ามาจริงๆเลยคืนนี้ ข้าคิดถึงจริง
แล้ว เผ็ดกันทุกๆคนเลย
ไฟลุกเนี่ย
เดี๋ยว ยังไงคืนนี้ท่านพี่และน้องทิพย์ก็คงนอนกับเราที่นี่แหละ น้องดอกไม้มานอนด้วยหรือไม่ ไม่ ทุกคนคงจะหายคิดถึงกันแล้วนะ เราพาน้องทิพย์ มา และให้ท่านพี่มาแล้ว ไว้อย่างไรเดี๋ยวเราจะพาน้องทิพย์ไปเยี่ยม พ่อของเขาแล้วกันเดี๋ยวเราจะ และถ่ายมาให้ดู งั้นวันนี้เราไปแล้วนะ ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายนะเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย